ยิงดิ ผมเป็นลูกคนโต
ผมเป็นน้องคนเล็ก โอ้พี่เนทแฟรงค์จะดูหนัง
แต่พี่ดูบอลอยู่อ่ะ
ก็เปิดหนังให้น้องดูสิ
พ่อ แต่ผมดูบอลอยู่อ่ะ
เดี๋ยวค่อยดูไฮไลท์ก็ได้
นี่พ่อ เลิกตามใจแฟรงค์มันสักทีเถอะ
อะไรอะพ่อ ก็แค่ดูหนังเองอะ
เอานะช่างพี่เขาเถอะ
พี่เนท พี่เนทหาอะไรอะ
หูฟังฉันนะดิ
อ๋อ หูฟังพี่เนทอะนะ อืมพังแล้วดิ
ฮะ แกว่าไงนะ
ก็มันพังแล้วไง
แล้วมันพังได้ไง
ผมก็แค่ยืมไปใช้อ่ะ แล้วมันก็ตกพื้นมันก็เลย
ก็เลยอะไร
พังไง
นี่แกเอาของฉันไม่ใช้โดยที่แกไม่ขอ แล้วพอพังแกก็ไม่บอกฉันเนี่ยนะ
พี่เนทผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เน็ตจะทำอะไรอ่ะ
นี่พ่อจะมาห้ามผมทำไมอ่ะ
แล้วจะทำน้องทำไม
ก็มันทำของผมพัง
มันก็แค่ของพังคุยกันดีๆก็ได้
ทำไมพ่อต้องเข้าข้างมาด้วยอ่ะแป้งมันทำอะไรมันก็ไม่เคยผิดเลยนี่ พ่อโคตรลำเอียงเลย ทำไมไม่มีแฟรงค์คนเดียวเป็นลูกไปเลยวะ
พี่เนทคือผม
นี่แกมาทำไมเนี่ย ฉันไม่อยากเห็นหน้าแกตอนนี้
เอ้ามาอยู่ที่นี่กันเอง
พ่อ พี่เนทเขา
จะโกรธอะไรกันนักหนา
พ่อก็พูดได้นี่ครับ แฟรงค์มันลูกพ่อนี่
แล้วเน็ตไม่ใช่ลูกพ่อเหรอ
นั่นน่ะสิครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน เน็ต
พี่เนท
เน็ต เน็ต อ้าวเน็ตไปไหนมาลูก
อ้าวทำไมพ่อถึง แล้วแฟรงค์
เออคือเรื่องมันเป็นแบบเนี้ย ตอนนั้นพ่อข้ามถนนและรถวิ่งมาพอดีแต่ดีที่เบรกทัน พอทีนี้น้องวิ่งตามพ่อมา น้องไม่เห็นรั้วเลยวิ่งชนล้มพ่อเลยพามาส่งโรงพยาบาลนี่แหละ พ่อขอโทษนะเน็ต พ่อแค่อยากให้เน็ตเข้าใจ
เข้าใจ เข้าใจอะไรเหรอครับ
วันนั้นน่ะ ผมตั้งใจจะให้พี่เนทแล้ว แต่เห็นพี่เนทโกรธ ผมก็เลยไม่กล้าให้อะ
นี่แกซื้ออันนี้คืนฉันเหรอ
เป็นพี่น้องกันอ่ะ มีอะไรก็ค่อยๆคุยกันพ่อไม่อยากให้เราสองคนอ่ะต้องมาทะเลาะกันเพราะเรื่องไม่เป็นเรื่อง
ครับพ่อ ผมขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรไอ้ลูกชาย
แฟรงค์ พี่ขอโทษนะ ที่พี่ใส่อารมณ์กับแกมากไปหน่อยอะ
ไม่เป็นไรเลยพี่เนท ผมก็ขอโทษพี่เนทนะ